น่าจะซื้อน่าจะซื้อก่อน
สามดอกห้าสิบจ้ะความแม่นได้นะ
สามดอก
มาแล้ว
สามดอกห้าสิบแต่ถ้าตัวใหญ่สามดอกสองร้อย
แล้วตัวใหญ่ซื้อเลยไม่ต้องปา เท่าไหร่
ซื้อเลยเหรอคะ
เอาเหรอมีให้ด้วย เล่นเล่น ดวงไม่ค่อยมีวันนี้อ่ะได้ครับเท่าไหร่ครับ
อันนี้ใช้ฝีมือค่ะ
สามดอกห้าสิบค่ะ
สามดอกห้าสิบหนึ่งร้อยเท่าไหร่
หนึ่งร้อยหก
ไม่ใช่แล้วดอก
ก็คือได้ตุ๊กตา
ห้าร้อยห้าสิบ ได้มา
ตัวเล็กทั้งร้านนะคะ
อ่า
ชุดไข่ชุดมันสามสามดอกในหนึ่งกล่อง ถ้ากระเด้งโดนผ้าแล้วย้อนกลับมาไม่ได้นะคะต้องตั้งใจปา
เด้งโดนผ้าและย้อนกลับมา
แล้วถ้าได้สองดอกอะคะ
สองดอกนะ
สองดอกได้ตัวเล็กปะ
วันนี้
ไม่ได้หรอ
ระวังผมจะเบาๆ
สามอย่างเดียวเลยเหรอคะแล้วข้างบนน่ะทำยังไงได้อะคะ
ใช่ ก็คือก็คือได้ด้านบนตัวเล็กแต่ถ้าตัวใหญ่สามดอก
ตัวเล็กอ๋อ
เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ค่ะ
เอาใหม่อีกรอบนึงก็คือคือปลาในกรอบเดียวกันก่อนสามดอกแล้วก็
เออ
เด้งโดนผ้าไหนครับ
คือหมายถึงว่าถ้าลูกค้า ปาไปแล้วโดนผ้าแล้วย้อนกลับมาโดนลูกโป่งแตกอย่างเงี้ยคือถือว่าเป็นศูนย์
อ๋อมีเด้งกลับอย่างนี้ด้วยเหรอฮะ
มีฮะ เพราะบางทีลมด้วยส่วนหนึ่ง อย่างเงี้ยได้แค่สองเดี๋ยวได้ได้ได้
เอา
ไม่อันนี้ต้องล็อกใหม่แล้วค่ะชุดใหม่แล้วสามดอก
อ๋อ
อ่าเนี่ย
เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ไม่เป็นไรค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขยับ
เซตหนึ่งมีสามดอกต้องปาให้แตกทุกดอก
ค่ะ
ต่อหนึ่งเซตโอเคหนึ่งแล้ว
อ่า เอาใหม่เอาใหม่
ได้ปะ
อีกสักดอกอีกสักอีกสักเซต
เงินจะหมดอยู่วันนี้
ชุดหนึ่งเหลือชุดหนึ่งเหลือชุดหนึ่งค่ะ
อ๋อแต่ก็คือต้องทีเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือสาม
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่น
ในกรอบเดียวกัน
ต้องต้องให้ให้ให้แตกทุกดอกสามดอก
ข้างล่าง
ได้ครับได้ครับ
ระวังล้มนะคะ มาร้านมันไม่
เฮ้ยแต่ถือว่าลูกดอกเขาดีนะไม่เด้ง
ไม่ไม่เด้งกลับเนาะ
ไม่ไม่กระเด็นกลับ
ใช่ปกติที่อื่นนะมันจะเด้งอยู่นะต้องเล็งดีๆน่าจะได้
ระวังด้วยนะ
คุณบอสโค้งไปหน่อยครับโค้งไปหน่อย
โค้งไปหน่อย
ใช่
ใช่ค่ะใช่
โปรเจกต์ตายโปรเจกต์ตายพี่บอส
ขยับก็ได้นะคะโอเค ต้องให้ครูฝึกแล้วมั้งเนี่ยแรงก็
อ่าอ่า
ต้องแถวเดียวด้วย
ไม่ไม่ค่ะในสีเดียวกัน
ไม่จำเป็นครับ
ไม่ล็อกไม่ล็อกไม่ล็อก
ในล็อกสีฟ้าค่ะ สามชั้นอันไหนก็ได้
ช่องเล็กนิดเดียวผ่านไปได้ไงเนี่ย
อ่ะลองดูลองดู
อันนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมเอาจ่ายกันใหม่ไม่ต้อง
เอ้ย
ห้าสิบตอน ตอน หนึ่งเอามาหนึ่งอันเดียว ขอบคุณครับ
ทุกคนแบบทุกคนแบบลุ้นมาก สู้ๆต้องได้แล้วล่ะ
ต้องหาที่มันแคบๆหน่อย
สีชมพูที่แม่ตรงกลาง
เปลี่ยนเปลี่ยนสีได้นะคะ
ตรงกลาง
ไปทุกงานปาเป้าทุกงาน
หนึ่ง
เอา เอาใหม่
ไปเปลี่ยนร้านเปลี่ยนร้านเปลี่ยนร้าน
ทำไมให้ยากจังเลยครับ
ไม่มีเออไม่มีปลอบใจหน่อยหรอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ปาเป้าด้วยนะครับ ปาเป้าได้นะครับดังรายวันรางวัลได้ง่ายมากเลยพี่ หายฝากไม่พอ
สินค้าเลยนะคะทั้งเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะกะปินะคะแล้วก็
เยอะมากนะนี่
กล้วยนะคะ
แทบที่ทุกร้านเนี่ย
ก็จะมีมะม่วงด้วยนะคะเป็นมะม่วงมหาชนกนะคะแบบฟรีสไตล์ด้วยคงความอร่อยได้เต็มปากเต็มคำเลยค่ะ
ไม่ต้องไกลมาก แทบจะทุกร้านเนี่ยมี ให้ซื้อเป็นลอตเตอรี่
ชอบนะคะ
และเปลี่ยนเป็นของรางวัล
ชิ้นไหนก็แวะเข้ามาสอบถามกันดูก่อนได้
ทุกร้านเลย
อยากรับประทานนะคะเมนูไหนก็ลองชิมกันดูก่อนได้เรามีหลากหลายผลิตภัณฑ์ที่บอกเลยว่าจะเป็นต่างๆจัดสรรมาให้
พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็
แบบนี้มันสนุกเหรอ
ของผลิตภัณฑ์จากกระดาษทิชชู่แล้วขออนุญาตนะครับเรากำลังไปท่านก่อนยืนยันสำหรับผลงานของเรา เอาเรามาเรามากดไลค์ พูดแต่กดไลค์ พูดแต่กดไลค์ ไลค์เลยสามไลค์เลยขณะนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เข้ามาสอยดาวได้นะครับ การร้อยมาลัยด้วยกระดาษทิชชู่และร้อยเสร็จปุ๊บท่านสามารถนำกลับไปเลยนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อไปยังพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านที่เข้ามาในโซนของกระทรวงศึกษาธิการแล้ว
มีมาทุกกระทรวงนะครับกระทรวงศึกษาก็มา
ท่านอาจจะเห็นในส่วนของการเปิดในส่วนของการสอนอาชีพ และขณะนี้เราคงจะตัดมุมกล้องมาที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่กำลังนั่งร้อยมาลัยจากงานสอนของสกล
ไส้อั่ว แล้ว โชว์ไส้อั่วหน่อยครับ โชว์บรรยากาศหน่อยครับ
มางานกาชาดต้องเล่นปลาหมึก
ต่อครับ
มันมันโหดมากเลยนะคะ
มันแรงมากจริงนะ เล่นไหม จะได้เล่นด้วย